สิบ อันดับสัตว์เลี้ยงที่มีราคาแพงที่สุด Part สอง อันดับที่ ห้า ลูกสิงโตเผือก ด้วยความที่ว่าน้องมีสีขาวนะครับ ซึ่งมันหายากมากในหมู่สิงโตทำให้ราคาของน้องพุ่งสูงถึงสี่ล้านเก้าแสนบาทครับ อันดับที่ สี่ ลาบราดอร์โคลนนิ่งคู่รักชาวฟลอริดานะครับ ทุ่มเงินมากถึงห้าล้านสี่แสนบาท เพื่อทำการโคลนนิ่งสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์ของเขาที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปนะครับ อันดับที่ สาม โคนมพันธุ์โฮลสไตน์มิสซี่คือชื่อของน้องโคนมพันธุ์โฮลสไตน์ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งถูกขายในราคาที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ นั่นก็คือ สี่สิบสอง ล้านบาทครับ อันดับที่ สอง ทิเบตันมาสทิฟน้องคือสุนัขสายพันธุ์เดียวที่สามารถสู้กับหมีได้นะครับ ในปี สองพันสิบห้า มีน้องตัวหนึ่งถูกขายในราคา หกสิบหก ล้านบาทที่ประเทศจีนครับ อันดับที่ หนึ่ง ม้าแข่งฟูไซชิเปกาซัสคือม้าแข่งที่ถูกขายในราคา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท ใช่ครับ ฟังไม่ผิด สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท หลังจากชนะการแข่งขันเคนตักกี้เดอร์บี้ในปี สองพัน ครับ